สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำกุ้งอบวุ้นเส้นในกระทะ เมนูนี้ทำง่ายแต่อร่อยมากๆ เส้นเหนียวนุ่มรสชาติอร่อยกลมกล่อม เหมาะที่จะเป็นเมนูปาร์ตี้ปีใหม่นี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นในวันนี้ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือวุ้นเส้น แม่ซีใช้แบบแห้งค่ะ ตามมาด้วยกุ้งขาวไซส์ค่อนข้างใหญ่นะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบสามารถเปลี่ยนเป็นกุ้งชนิดอื่นก็ได้ เช่น กุ้งแชบ๊วยหรือว่ากุ้งก้ามกรามค่ะ หมู3ชั้นตัวนี้ก็จะได้ความหอมแล้วก็ได้น้ำมันจากหมู หรือใครจะเปลี่ยนเป็นมันหมูแข็งก็ได้ หรือเบคอนก็ได้เช่นกันค่ะ และในส่วนของผักและเครื่องหอมต่างๆ ก็จะมีขึ้นช่าย ต้นหอม รากผักชี ขิงแก่ พริกหอมหรือว่าชวงเจีย สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไป ในตลาดสดร้านเบ็ดเตล็ดก็มีขายนะคะ กระเทียมค่ะ และในส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีน้ำเปล่า ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำชนิดหวาน น้ำตาลทราย พริกไทยป่น น้ำมันงา แล้วก็สุดท้ายคือเหล้าจีนค่ะ ตัวนี้ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้ามีเนี่ยแนะนำว่าให้ใส่ไป เพราะว่าจะช่วยเพิ่มความหอมได้มากขึ้นค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมกุ้งกันก่อนนะคะ แม่ซีก็จะตัดกลีออกค่ะ ตัวนี้นะ แล้วก็ รวมถึงตัดขาด้วย จากนั้นก็จะดึงเส้นดำออกโดยการใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ แทงลงไปนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็สามารถดึงเส้นดำออกมาได้แบบนี้เลย นี่นะคะ ทำไปแบบนี้ให้หมดทุกตัวเลยค่ะ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ ส่วนหมูสามชั้นก็หั่นเป็นชิ้นๆไว้ค่ะ หนาประมาณนี้นะคะ ขึ้นช่ายและต้นหอมหั่นเป็นท่อนไว้ค่ะ ขิงแก่หั่นเป็นแว่นบางๆนะคะ ล้างให้สะอาดก่อนนะ รากผักชีบุบค่ะ กระเทียมก็บุบพอแตก วุ้นเส้นอบแห้งก็นำมาแช่น้ำไว้ค่ะ แม่ซีใช้ยี่ห้อนี้นะ แช่ไว้สักประมาณ 5 นาทีค่ะ ในระหว่างที่รอเราก็มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้ทานกับกุ้งอบวุ้นเส้นกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำปลา น้ำมะนาวคั้นสด น้ำตาลทราย รากผักชี กระเทียมไทย แล้วก็พริกขี้หนูเขียวแดงนะคะ ส่วนการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดใครจะใช้ครกตำก็ได้ ส่วนแม่ซีเนี่ยจะใช้เครื่องปั่นปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ วุ้นเส้นของเราก็แช่ครบ 5 นาทีแล้วก็ตักขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำค่ะ แล้วแม่ซีก็จะนำมาตัดให้สั้นหน่อยเวลาทานจะได้ทานได้ง่ายๆนะ ประมาณนี้ก็พอค่ะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟกลางนะคะ พอกระทะเริ่มร้อนเดี๋ยวเราจะเอาหมู3ชั้นลงผัดค่ะ ผัดให้น้ำมันมันออกมานะคะ แล้วก็ให้ผิวด้านนอกมีความเกรียมเป็นสีน้ำตาลนิดนึงค่ะ จะได้หอมๆนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ ดูนะคะ น้ำมันเนี่ยจะออกมาแล้ว แล้วก็หมูมีความเกรียมประมาณนี้แม่ซีก็พอใจแล้วค่ะ ต่อไปก็นำเครื่องหอมลงผัดค่ะ ก็จะมีขิง รากผักชี ชวงเจีย แล้วก็กระเทียมค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ ใช้ไฟกลางเหมือนเดิมค่ะ พอทุกอย่างหอมดีแล้ว เราก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ ใส่ลงไปทุกตัวได้เลยนะคะ ซอสหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำมันงา ซีอิ๊วดำหวานนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมเริ่มเดือด แม่ซีจะใส่เหล้าจีนค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่น คนให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ จากนั้นก็จะเติมน้ำเปล่าลงไป1ถ้วย หรือประมาณ 250 ml นะคะ รอให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำซอสเริ่มเดือดปุดๆแบบนี้เราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็ปิดฝาได้เลย ขั้นตอนนี้ให้ปรับไฟลดลงค่ะ จากไฟกลางมาเป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ แล้วก็ใช้เวลาอบสักประมาณ 2 นาที แล้วก็เปิดดูอีกรอบค่ะ พอครบ 2 นาทีก็เปิดฝาค่ะ แล้วก็คนนะคะ เพื่อไม่ให้ตรงก้นกระทะมันไหม้นะ เริ่มงวดลงแล้วค่ะ ปิดฝาแล้วก็จับเวลา 2 นาทีเหมือนเดิมค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะงวดแล้วก็เส้นมีความนุ่มเหนียวนะคะ โอเคค่ะ ความนุ่มเนี่ยน่าจะได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ซีขอชิมเส้นนิดนึงนะคะ สามารถตักขึ้นมาชิมได้เลยค่ะ สำหรับแม่ซีเนี่ยเหนียวนุ่มดีแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้ หรือถ้าของใครชิมแล้วรู้สึกว่าเส้นยังแข็งเกินไป สามารถหยอดน้ำเปล่าได้ทีละนิดนะคะ แล้วก็ทำแบบเดิมค่ะ ปิดฝาคน ปิดฝาคนจนกว่าเส้นจะเหนียวนุ่มดีค่ะ พอทุกอย่างโอเคดีแล้วก็ใส่กุ้งค่ะ ให้ลงไปอยู่ข้างล่างนิดนึงนะคะ แล้วก็ปิดฝาอบเหมือนเดิมจนกว่ากุ้งจะสุกค่ะ ตอนนี้กุ้งก็สุกดีแล้วค่ะ ให้สังเกตนะคะ ถ้าเกิดว่ากุ้งเป็นสีส้มทั้งตัวเนี่ยแสดงว่าสุกดีแล้วนะ หอมมากๆ เส้นก็เหนียวนุ่มมากๆเลยค่ะ ดูนะคะ พอได้ที่แบบนี้สุดท้ายที่เราจะใส่เลยก็คือผักค่ะ ขึ้นช่าย แล้วก็ต้นหอมนะคะ ปิดฝาแล้วก็ปิดแก๊ส รอผักสลดนิดนึงก็สามารถตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ มาตักชิมกันเลยค่ะ ชิมแบบไม่ต้องราดน้ำจิ้มก่อนนะคะ เส้นเหนียวนุ่มมาก เส้นมีความเหนียวนุ่มแล้วก็หอมเครื่องหอมที่เราใส่ลงไปค่ะ รสชาติกลมกล่อมแต่ว่าไม่ได้จัดจ้านมาก ฉะนั้นต้องทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ตักราดลงไปนิดหน่อยค่ะ ทานด้วยกันนะคะ อร่อยแซ่บขึ้นจริงๆค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ทำไม่ยาก เหมาะสำหรับปีใหม่นี้มากๆเลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ